หน่วยเอ่อหน่วยซิลหน่วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำมีกล้ามหน่อยแล้วพอดีเราอยากเล่นอยู่พอดีเขาก็จะให้เวลาเราไปเล่นก็จังหวะที่พอดีเราได้พอดีฮะก็เลยแบบเฮ้ยพอเราเล่นมันขึ้นแล้วเราก็ไม่อยากทิ้งแล้วตอนนี้เราก็เลยแบบ firm มาเรื่อยๆพอดีจังหวะที่มาเรื่องนี้ก็ต้องมีถอดเสื้อโชว์ก็เลยแบบเอ้ยเป็นเป็นเป็นเหมือนกับอัตโนมัติของเราที่เราต้องยังยังต้องรักษาทรงไว้อย่างเงี้ยครับ
แล้วช่วงที่มันทิ้งไปมันเป็นเพราะอะไรเอ่ย สอง
งานด้วยครับงานด้วยแล้วก็ตอนนั้นหลายอย่างตอนนั้นแบบหันไปเล่นอย่างอื่นไปปั่นจักรยานไปอะไรอย่างเงี้ยครับไปปั่น figure ไปปั่นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่แต่แต่ถ้าเกิดจิตใจจริงๆเราเราชอบฟิตเนสแต่ว่าตอนนั้นช่วงนั้นเราไม่มีเวลาเข้าจริงๆเรากลับไปบ้านคือผมจะได้ฟิตเนสที่เดอะมอลล์ ที่เดอะมอลล์บางแคคือกลับไปบางทีสี่ทุ่มห้าทุ่มมันก็ปิดแล้วแต่ตอนนี้ผมลงทุนลงทุนทำที่บ้านเลย ใช่ลงทุนทำที่บ้านทำเอาทำห้องเนื้อที่ในบ้านเนี่ยมาทำเป็นห้องห้องเลยแล้วก็ซื้ออุปกรณ์เข้ามาที่มันเล่นได้เกือบครบที่สามารถจะรักษาทรงให้มันอยู่อย่างนี้ได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
จริงๆคือฟิตเนสเนี่ยถ้าเราไม่เล่นบางทีมันมันจะอ้วนกว่าเดิม
มันมันอยู่ที่เอ่อถ้าถ้าคุยเรื่องฟิตเนสมันยาวมากคือถ้าเกิดสมมติว่าเราเราเล่นใช่ไหมครับ มันจะมันจะมันจะเราจะพัฒนาเมตาบอลิซึมเมตาบอลิซึมคือระบบเผาผลาญเราระบบเผาผลาญเราคือจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆสมมุติว่าเรากินห้าสิบแล้วเราไปออกกำลังแค่สามสิบมันก็จะทบทุกวันวันละยี่สิบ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 แต่ถ้าเมื่อเราเราพัฒนาเมตาบอลิซึมของเราขึ้นมาเป็น เรากินห้าสิบแต่เราใช้แปดสิบยังไงเราก็ไม่อ้วนแต่พอเราเริ่มลดจากการออกกำลังกายเอาออกกำลังกายลงเนี่ยเมตาบอลิซึมเราก็ถอยลงมันก็ทำให้เรา เหลวลงเหลวลงเหลวลงอ้วนขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
พอโชว์เยอะๆอย่างนี้แฟนคลับเก้งกวางนี่เยอะขึ้น
ก็
อืม
จริงๆแล้วมันมันมันก็โยงไปถึงปีหน้าอยู่ดีเพราะว่าผมกะว่า ช่วงมีนาหรือเมษาเนี่ยผมจะถ่ายปก Men's Health ไง
อืม
ผมก็เลยว่าเออจะพยายามจะฟิตไปเรื่อยๆฟิตไปเรื่อยๆเพราะมันเป็นช่วง มันเป็นช่วง peak ของแต่ละปีที่ผมจะผมจะแบบลดน้ำหนักลงเพื่อวันสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยวันสงกรานต์อาจจะมีใส่เสื้อกล้ามไปเล่นน้ำไปอะไรอย่างเงี้ยประจำอยู่แล้วทุกปีอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะแบบช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่ firm สุดแล้วก็เลยจะขอพี่โต้งถ่ายปกอะไรอย่างเงี้ยอืม
อย่าง Men's Health นี่คือติดต่อไว้
พี่โต้งรู้จักกันเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วครับพี่โต้งคือเขาเป็น คนมาดูแลตอนผมประกวด Male Star Challenge ตอนนั้นเป็นคนมาสอนบุคลิกภาพแล้วเราก็แบบโทรคุยกันตลอดว่าเขาก็เนี่ยท้าทามมานานมากแล้วผมว่ายังไม่พร้อมไม่พร้อมโอเคปีหน้าเนี่ยพร้อมแล้ว
อ่าพร้อมถอดแค่ไหน
ครึ่งตัวครับ
อืม
อือเพราะว่าเพราะว่าคงท่อนล่างคงไม่ถอดแน่นอนอืม
ก็คือไม่ได้ไม่ใช่มาใส่เสื้อกงเสื้อกล้าม
ไม่ไม่ไม่คงถอดแหละครับคงอยากให้คงอยากอยาก เพราะไหนๆถ่ายแล้วนะครั้งหนึ่งในชีวิตก็เอาให้มันเต็มที่ดีกว่าอืม
แสดงว่าช่วงนี้ก็ต้องเร่งฟิต
อู้ยังครับเหลือเวลาอีกตั้งหลายเดือนจะไปฟิต จัดๆคือตอนนี้ผมกำลังอัดน้ำหนักขึ้นอัดน้ำหนักให้ขึ้นแล้วก็เดี๋ยวประมาณเหลืออีกสักสองเดือนก็รีดลง อืม
ถ้ากินข้าวเยอะ
กินข้าวหนึ่งมื้อครับหนึ่งวันวันหนึ่งกินข้าวมื้อหนึ่งแล้วก็แล้วก็กลางวันเนี่ยก็อาจจะแบบนิดนึงก็คือ อาจจะเป็นกับ ผักตอนเย็นก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยครับตอนกลางคืนหิวก็อาจจะเป็นแค่แบบ นมกล่องหนึ่งอะไรเงี้ยครับอะไรเงี้ย
เออ
ถ้าตอนคือตอนนี้ยังฟิกไม่จัดนะครับถ้าตอนฟิกนี่ผมจะกินข้าวแค่วันละ ประมาณห้าช้อนห้าช้อนโต๊ะ กินข้าวทุกวันวันละห้าช้อนโต๊ะนอกนั้นกลับเป็นผักเป็นเนื้อสัตว์เป็นอะไรเงี้ยตลอดเลยถ้าช่วงฟิตจัดจัดจัดอะไรเงี้ยครับ
ที่ต้องคุมเพราะว่าเราก็อ้วนง่ายป่ะถ้าเกิดว่าเรา
อืม
ไม่ครับแต่ว่าผมพ้นคนแบบเป็นเป็นคนแบบชอบกินอ่ะชอบกิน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 แล้วก็แบบกินบางทีชอบกินของแต่อ้วนๆอ่ะชอบกินพิซซ่าชอบกินข้าวขาหมูข้าวมันไก่อะไรเงี้ยเราก็ต้องคุมน้ำอัดลมอย่างเงี้ยน้ำอัดลมพอ พอเราลดน้ำหนักเราก็ต้องเลิกหมดเลยกินแต่น้ำเฮลซ์บลูบอยกินแต่อะไรเงี้ยครับอืม
ฝนมีถ้าฝนจะมีอะไรมา
ฝนนี่ก็ไปก็ก็ก็เสียพนันเขาไปประมาณหมื่นหนึ่งมั้ง
อ่า
เพราะว่าเราเหมือนกับ ต่อรองเดิมพันกับเขาว่าเราคือเราดึงพยายามดึงเขาไปออกกำลังกายนานมากแล้วเขาก็แบบว่าประมาณแบบ ทำไมทำไมไม่ออกกำลังกายโอเคถ้าไปออกต่อกันสิบวันอยากได้อะไรบอกเขาบอกเนี่ยเขาอยากได้ตุ้มหูชาแนล
อืม
อยากได้ตุ้มหูชาแนลเขาก็เลยบอกว่าโอเค ประมาณอ่ะเท่าไหร่ผมก็ถามเท่าไหร่ประมาณหมื่นหนึ่งอ่ะไปถ้าออกสิบวันเดี๋ยวพี่ซื้อให้แล้วเขาไปแล้วเขาชอบไง เขาไปได้ประมาณสี่ห้าวันเขาแบบเอ้ยพี่ชอบอ่ะอ่ะโอเคถ้าในเมื่อชอบพี่ก็ซื้อให้ก็จบก็ไม่เป็นไรก็อะไรอืม ก็เป็นคือคือเราจะรู้จุดเขาว่าเขาเขาเนี่ย ต้องมีอะไรมาแบบต่อรองเป็นรองจูงใจให้เขาทำแล้วเขาบอกเขาชอบไงชอบโอเคก็ดีเขาทำ
อืมก็คือมาออกกำลังกายที่บ้านเราเนี่ยแหละ
ไม่ไม่ไม่ครับไปที่เดอะมอลล์บางแคด้วยกันครับแต่ว่าตอนตอนนี้เดอะมอลล์บางแคเขาก็อาจจะหยุดเพราะว่าตอนนี้เขาก็อพยพไปอยู่สุทธิสาร
อืม
ส่วนผมผมเล่นที่บ้านผมอยู่แล้วปกติประจำอะไรเงี้ย
อ
กืลายเป็นว่าตอนนี้เขาดูสวยขึ้นเลยเพราะว่า
ม เออสวย
ก็
สวยจากของเรา
จริง
ก็
เวทีล่าสุด
เออ
ก็ดีขึ้นนะครับด้วยความที่เขาดูแลรักษาตัวเองเขาก็จะแบบเหมือนกับว่างเขาก็จะไปทำหน้าทำตาทำแบบทำให้พยายามทำให้ตัวเองใสตลอดเวลาอะไรเงี้ย
แต่สวยผิดหูผิดตา
อืมเราเป็นไง
ฮะ
สวย
ดีแล้วครับดีแล้วครับเดี๋ยวนี้สวยๆ
กลัวไหมว่าเดี๋ยวแบบมีหนุ่ม
ไม่นะเขาเป็นคนค่อนข้างแบบ ถ้าถามจริงๆเขาเป็นคนค่อนข้างที่แบบไม่ ไม่น่าห่วงอ่ะ
อืม
จะห่วงตัวเราเองมากกว่า
<laughs>
เอออะไรอย่างเงี้ยคือแบบจะแบบเที่ยวก็ไม่เที่ยว
อืมอืมอืม
คือถามว่าอย่างเช่นเหล้าเบียร์กินตามเทศกาลตามงานช่องตามงานที่ที่ที่จำเป็นต้องกิน
อืม
ไปกินผู้ใหญ่จิบนิดนึงเขาอาจจะมีแต่ถ้าอยู่ดีๆไปซื้อเหล้ากินกันสองคนไม่มีทาง
ค่ะ
ไม่มีเลยเพราะว่าตัวผมเองผมก็ไม่ชอบกินเหล้ากินเบียร์อยู่แล้วเป็นโดยโดยธรรมชาติว่ากินตั้งแต่เด็กเกเรตั้งแต่เด็กไงครับพอมาอยู่ทำงานแล้วเราก็ไม่อยากมันเหมือนอิ่มตัวมากกว่ามันก็เลยแบบรู้สึกว่าไม่อยาก ไม่อยากทำให้มัน
อืมแต่นี่เราห่วงตัวเองตัวเองจะวอกแวกงี้เข้า
เออ เหรอ
ก็ไม่หรอกครับก็บางทีก็
พอดี
เราห่วงตัวเองหรือเขาก็ห่วงเราด้วยแล้วแบบ
แบบว่า ก็ไม่หรอกครับเขาก็จะแบบว่าคือผมผมเป็นคนชอบ ชอบบรรยากาศ บรรยากาศในวงแต่ไม่ชอบดื่มไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยอะไรเขาจะเป็นห่วงเรามากกว่าว่าเราอาจจะไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเราก็แบบเที่ยวน้อยลงเยอะมากเยอะมาก
แต่แต่จริงๆตัวเขาอนุญาตใช่ไหมถ้า
ไม่เคยห้ามเลยครับอยากไปไหนโทรบอกไปเที่ยวนะโทรบอกกลับกี่โมงไม่เคยโทรตามไม่เคยโทรเช็คว่าถึงยังอยู่ไหนทำอะไรอะไรเงี้ยส่วนส่วนใหญ่จะเป็นคนโทรบอกเองว่าถึงแล้วนะอยู่นี่อยู่นี่นะเออเดี๋ยวจะกลับเวลานี้เวลานี้อะไรเงี้ยจะบอกงี้มากกว่า
อย่างคือตัวเขาไม่ห่วงเรื่องหนุ่มๆแล้วเราล่ะ
ฮะ
เรื่องสาวๆมา
อืม
ไม่ห่วงเขาไม่ห่วงไม่ห่วงไม่ห่วง ไม่ห่วงครับไม่น่าห่วง
อย่างในกองนี้ก็มีกับซาร่าอย่าง
โอ้ยก็มีสองเรื่องแล้วขำแล้ว
เออ
ขำมานานมากแล้วฮะ
เขาซีเรียสไหมคะกับข่าว
อืม ไม่ซีเรียสเลยไม่เคยซีเรียสข่าวอะไรกับผมเลย
อืม
อย่างข่าวผมเป็นเกย์เป็นอะไรเงี้ยบอกโอ้พี่เขาก็แบบขำๆถ้าเขามารู้จักตัวตนพี่จริงๆนะเขาจะแบบไม่พี่ไม่ใช่เกย์เลย
อืม
คือผมเป็นคนแบบซนอ่ะเด็กซนอ่ะเด็กชอบเล่นอยากได้อะไรก็ซื้อมันเล่นเล่นเสร็จเบื่อเบื่อเสร็จขายชอบซนชอบขับมอเตอร์ไซค์ชอบอะไรเงี้ยก็แบบ
นิสัยผู้ชาย
นิสัยผู้
อืม
เกย์ที่ไหนขับมอเตอร์ไซค์ลงภูเก็ตไปเชียงใหม่ไปปายไปอะไรเงี้ยผมก็จะขับของผมไปเรื่อยๆอืม
อืม อืม อืม
มีโอกาสได้ซ้อนหรือยัง
เคยมีครับเคยมีบ้างครับเคยพาไปแค่เพชรบุรีครับก็พอแล้วผมรู้สึกว่า
เขาชอบหรือไม่ชอบ
เขาชอบแต่แต่ด้วยความที่ผมรู้สึกว่า มันมีโอกาสค่อนข้างเสี่ยงคือเราเป็นอะไรคนเดียวเนี่ยคือชุดผมจะเต็มเต็มมากเวลาผมขับผมจะเต็มมากเวลาชุดเนี่ย
แล้วเขาอ่ะหมวกกันน็อกเอาไป
หมวกกันน็อกแล้วก็เสื้อตัวหนึ่งแต่ของผมจะมีสนับเข่าจะมีรองเท้า เอ่อเท่าแข้งเลยจะมีครึ่งแข้งจะมีถุงมือของผมอะไรเงี้ยเพราะผมจะขับอยู่ประจำอะไรเงี้ยก็จะมีอุปกรณ์ของผมเวลาผมไปไกลๆแต่เขาจะมีแค่เสื้อกับหมวกผมก็แบบ ถ้าไปไกลๆจริงผมจะไม่ซ้อนจะแบบขับรถตามพี่ไปนะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เขากลัวไหมอะเขานั่ง
เขาก็กลัวเขาไม่กลัวครับเขาชอบแต่ตัวผมเองผมจะแบบว่าถ้าไปไกลๆมากๆจะไม่ให้ซ้อนจะไม่ให้ไปถ้าจะไปนั่งเครื่องตามไปหรืออะไรอย่างเงี้ยตามนั่งเครื่องตามไปแล้วไปเจอกันที่นู่นแล้วไปเที่ยวเที่ยวนั่งเครื่องเสร็จกลับอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างงี้มากกว่า
ซึ่งเขาก็เข้าใจ
เข้าใจครับเข้าใจครับเพราะเขารู้ว่าผมให้ให้ผมนั่งเครื่องไปสมมุติให้ผมพูดไปภูเก็ตเงี้ยอยู่ดีชวนผมไปภูเก็ตผมไม่ไปอยู่แล้ว
อืม
เพราะผมไปบ่อยแล้วภูเก็ตแต่ที่ไปเพราะว่าขับมอเตอร์ไซค์ไปที่ไปไปเพราะขับมอเตอร์ไซค์ไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยฮะ
กลับเข้าเรื่องนิดนึงว่าตัวเราเองจะไม่วอกแวกแล้วใช่ไหม
มันไม่มีเวลาวอกแวกมากกว่าตอนเนี้ยมันไม่มีเวลาจะวอกแวกเพราะทำงานโอ้โหด้วยทำงานอยู่ในกองจนจะแบบแหย่เล่นจนจะเป็นผัวเมียกันในกองกันอยู่แล้วนะ <laughs> ไม่ว่าเนี่ยพวกช่างนำผมจนแหย่จนจะสนิทแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ที่เราบอกว่าน้ำฝนไม่ซีเรียสเราน้อยใจไหมที่เขาไม่ซีเรียส
ดีแล้วครับดีแล้วครับเพราะผมเป็นคนไม่ชอบ ไม่ชอบที่แบบ เขาเรียกอะไรอะเล้าหรืออะ
อืม
จริงไหมไม่จริงจริงไหมไม่จริงจริงไหมจริงจริงคือเขาถามครั้งเดียวแล้วก็เขาก็เลิกจบ
อืม
หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าข่าวเนี้ยมันพิสูจน์ เราสองคนด้วยไหมคะ
ด้วยครับบางอย่างข่าวมันก็คือคือผมมันมีหลายข่าวเยอะมากมีข่าวเป็นเกย์ไปทำนู่นไปทำนี่ไปทำนั่นสุดท้ายมันก็คือไม่ไม่จริงทั้งหมดอ่ะมันก็คือมันแบบ
เรื่องไม่
มันคือมันเป็นข่าวที่แบบอาจจะเป็นคนเข้าใจผิดเห็นผิดนู่นผิดนี่ผิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้แบบซีเรียสกับข่าวมากอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่ข่าวไม่มีผลกับความสัมพันธ์
ไม่มีครับไม่มีครับถ้ามันเป็น ความสัมพันธ์จะเป็นที่ตัวเรามากกว่ามันอาจจะแบบการปรับจูนเข้าหากันอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
เหมือนเคยได้ยินว่าเอาดวงเอาชื่อของทั้งสองคนไปดูดวง
ผมเหรอ
หมายเอาชื่อของตัวเองหรือว่าวันเดือนปีเกิดของตัวเองแล้วก็
อ๋อผมจะผมผมกับฝนจะเป็นคนนิสัยใกล้เคียงกันคือชอบดูดวงชอบดูดวงมากจะแบบที่ไหนแม่นต้องไปอ่ะที่ไหนแม่นต้องต้องไปดูอ่ะคือผมจะแบบเขาบอกผู้ชายอะไรชอบดูดวงก็ไม่รู้ก็คือแบบ
เออเนาะไม่
ชอบดูแบบว่าให้มันเป็นเขาเรียกอะไรให้มันเป็นไกด์นำทางเราไม่ได้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สามารถแบบ อ่ะสมมุติว่ามีนักข่าวคนหนึ่งแบบเอ่อไปทำเกี่ยวกับหนังสือพิมพ์ไปทำเกี่ยวกับกระดาษถึงรวยเราก็จะคอยคิดว่าเราทำอะไรว่าทำรวย
อืม
ไปทำป้ายป้ายโฆษณาไหมแผ่นฟิลนู่นนี่ไหมอะไรเงี้ยเราก็จะคอยคิดว่าทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ย ก็มีหมอดูคนหนึ่งทักว่า ดำแล้วจะรวย
อ๋อ
ดำแล้วจะรวยดำแล้วจะรวยดำยังไงอะดำแล้วจะรวย
พี่ยอมนะไม่ฝัน
เราก็เลยบอกว่าอ๋อจริงๆมันไม่ใช่ดำหรือไม่ดำหรอกเพราะเราทำงานไงมันก็เลยตากแดดแล้วดำดำพอทำเด็ดมันคือมันมีงานทำไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆมันก็ดำดำมันก็ทำให้มีงานมีงานเสร็จก็ทำให้มีตังค์มันก็คือมันอย่างเงี้ยมันจะโยงโยงโยงมันก็จะคิดคิดเลยไง
แล้วดวงเป็นคู่กันไหม
ได้ดูเรื่องนี้ไหม
อืม
ถ้าทุกคนที่บอกอ่ะ คือบอกว่าต่อให้เลิกกันก็เป็นเพื่อนกัน
อืม
คือถามว่าดวงไปด้วยกันได้ไปด้วยกันได้ไปด้วยกันดีแต่ถึงจะเลิกกันก็เป็นเพื่อนกัน
อืม
คือจะแบบ ไม่แยกกันอะอะไรอย่างเงี้ย
มีแบบว่าเอาไปดูแล้วแบบว่าถ้าเราทำธุรกิจร่วมกันมันจะดีมันจะ work ไหมมีไหม
ยังครับไม่เคยเอ่อทุกคนไม่สนับสนุนให้ทำธุรกิจร่วมกัน
เหรอ
ครับ ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร
อาจจะว่าตัดปัญหาเลยหรือเปล่า
หมอดู
อืมอะไรอย่างเงี้ยครับไม่แนะนำให้ทำธุรกิจร่วมกันแต่โอเคช่วยกันเอ่อเหมือนกับเขาทำอะไรเราไปแนะนำเขาเราทำอะไรเขามาแนะนำเราอะไรเงี้ย จะดีกว่า
คบกันมานานแค่ไหนแล้วคะ
ถ้าที่บอกนักข่าวเนี่ยประมาณสองปีแต่ถ้าก่อนหน้านั้นก็ประมาณปีกว่า
เออ อืมก็สามปีกว่าแล้ว
อืม ใช่จะสี่สี่ปีอะไรเงี้ยครับ
เราจะสี่ปีแล้วโอ้ก็
ครับ
มันต้องปรับต้องจูนอะไรกันอีกไหมคะสามสี่ปี
นานมาก
ของเขาก็จะมีเรื่องเดียวของเขาก็จะของเขาก็จะมีเรื่องเดียวก็คือ เรื่องโทรศัพท์คือเราจะเป็นแบบว่า เราจะเป็นค่อนข้างเป็นห่วงเขาเรื่องโทรศัพท์เพราะว่าบางทีเขา ไปไหนมาไหนหรือทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยชอบโทรบอกไง ถึงไหนโทรบอกหน่อยนะถึงกองโทรบอกหน่อยนะไม่ค่อยโทรบอกแล้วเราก็จะนะ
เป็นคนพูดน้อยอะ
แล้วเราก็จะโหพี่
พูดเยอะเหรอ
ถ้าพี่ได้ถ้าพี่ได้อยู่อย่างผมแล้วพี่จะรู้ว่าเขาไม่ใช่เลย
นิสัยนิสัยเหมือนสลับกันไหมเขาดูผู้ชายแต่เรา
ใช่ ทุกคนจะบอกหมดว่าผมมาเป็นพ่อบ้านเอ้ยผมมาเป็นแม่บ้านเขามาเป็นพ่อบ้าน เขาทำกับข้าวไม่เป็นผมทำเป็น เขาจะเป็นคนไม่ค่อยพี่ทำอะไรก็ได้แต่ผมจะเป็นคนที่แบบ ทำไมไม่ทำอ่ะทำไมไม่เนี่ยทำไมไม่อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยแต่มันคือมันมันมันเออมันคือมันคือสิ่งที่แบบถึงบ้านทำอะไรอย่างเงี้ยถึงถึงแล้วโทรบอกหน่อยได้ไหมทำอะไรบอกหน่อยได้ไหมเขาก็จะแบบลืมอ่ะพี่แล้วเราก็จะงอนอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ย ไม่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 เป็นเป็นเรื่องแบบนี้นิดหน่อยหน่อยแต่บางทีแบบพอหลายๆวันเข้าเนี่ย ไม่อยากพูดแล้วเบื่อ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบดีขึ้นมาอยู่ประมาณสองอาทิตย์เดี๋ยวเป็นอีกแล้วเราก็จะแบบเออโอเคบางทีก็ปล่อยปล่อยบางทีก็แบบไม่อยากทะเลาะไม่อยากอะไรก็ปล่อยปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเขาเป็นคนง้อเราบ่อยไหม อืมง้อบ่อยไหม
ก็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 ไม่บ่อยครับแต่ว่าเราไม่ค่อยงอนกันนะส่วนใหญ่ถ้าถ้างอนกันก็จะแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยไม่ค่อยใช่เรื่องใหญ่มากอะไรเงี้ย
แล้วแข่งเองเวลาโกรธมันหายเร็วไหมโกรธง่ายหายเร็ว
ผมมาโกรธให้หงายเร็วเขาจะรู้จุดเขาจะส่งมาอ้อนส่งบีบีมาอ้อนอะไรเงี้ยเขาจะแบบอะไรเงี้ย
ก็หายแล้ว
เออเดี๋ยวทำก็ได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยอะไรเงี้ย
เสางอ
ไม่ต้องไม่ต้องถึงขั้นซื้ออะไรให้จะจะได้หาย
ฮะ ตัวผมเหรอผมหาผมไปหาเลย หาอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ปีใหม่นี้จะไปเที่ยวไหนคะ
ปีใหม่เนี้ยพี่พี่จุธุรกิจกองพี่สุอะเขาขายงานให้อยู่อาจจะไปอาจจะได้ไปด้วยกันอาจจะได้ไปด้วยกัน
ไปเที่ยวเลย
อ่าอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นนะอาจจะได้ไปด้วยกัน
อันนี้คือไปกันสองคนหรือไปกันทั้งครอบครัวเลยทีเดียว
น่าจะสองหรือสามคนอย่างเงี้ยครับ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณเนี้ยครับอืม
แพ็กเกจ
นอกจากตุ้มหูแล้วมีอะไรอีกบ้างอะที่แบบว่า
เยอะครับซื้อให้เขาหลายอย่างเหมือนกันนะครับนาฬิการองเท้ารองเท้าอะไรอย่างเงี้ยบางทีเจอเขาไม่ได้เขาไม่ได้บอกให้ซื้อหรอกแต่มันคือไม่ได้เป็นของแพงมากครับบางทีก็เป็นแบบว่าของขวัญวันเกิดนาฬิกาแว่นอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างแต่ว่าเราก็แบบคือเขาจะบอกตลอดว่าไม่ต้องซื้อของแพงให้นะแต่เราบางทีแบบเทศกาลสำคัญอะนะมันก็แบบถามว่าแพงสำหรับผมไหมมันก็ซื้อได้แพงกว่านั้นแต่เขาบอกไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีพนันอะไรอีกไหมนอกจากแบบว่าเรื่องน้ำหนักเล่นเออฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยมีพนันอะไรอีกไหม
มีนะพนันกันแต่ว่าพนันกันขำๆฮะ
มีที่เราเสียเขาบ้างไหมล่ะเออมีที่เราเสีย
เสียตลอดนะ
เออ
เสียตลอดอะ
แล้วเขาเสียเราบ้างไหม
ฮะ
มีเขาแบบว่าแพ้พนันเราบ้างไหม
ก็มีบ้างก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่น้อยแต่น้อยอะไรอย่างเงี้ย
น้อยแน่
แล้วเขาซื้ออะไรให้เรามั่งที่เราประทับใจ
ซื้ออะไรให้เราประทับใจเหรอ ผมว่าน่าจะเป็นแว่นตา คือไอ้แว่นตารุ่นเนี้ยคือ มันเป็นมันเป็น Ray-Ban สามศูนย์สองห้า มันเป็นรุ่นสามศูนย์สองห้าซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นรุ่นที่หายากมากอ่ะมันเป็นเลนส์ทองกรอบทองประหลอดทอง ซึ่งซึ่งมันจะหามันจะสั่งมาแบบนานมากกว่าจะได้เลยนะก็พยายามไปหามาให้แล้วเราก็ดันทำไปตกทำไปดันไปทำตกน้ำตอนไปช่วยน้ำท่วม เอออะไรอย่างเงี้ยตกน้ำ เขาก็แบบใช่เขาก็แบบไปหามาให้จนได้อีกอีกอันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอืม
เขาหามาจากไหนเมืองไทยหรือเมืองนอก
ไม่รู้เขาก็ไม่บอก เขาไม่บอกว่าเขาไปหามาจากไหน